Get on my head.
Get on my head.
Get on my head.
สวัสดีสาย CF ทุกคนนะครับ รอบนี้หน้ามืดตามัวอีกแล้วนะครับผมกับการสั่งซื้อของออนไลน์นะครับ รอบนี้เสื้อทั้งหมด 4 ตัวนะครับลดราคาอย่างกระหน่ำ summer sale จาก 120 บาทนะครับเหลือ 94 บาทต่อตัว ก็ F เลยจ้า4ตัวเบาๆนะครับ แกะออกมาแพ็กเกจดีนะจ๊ะ แต่ภายในนั้นคือ อีหยังวะ
Get on my head. Get on my head. Get on my head. Get on my head.
เปิดถุงมาก็ลังอาถรรพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับดูจากสภาพนะฮะณตอนนี้ ตัดใจได้เลยจ้ะตัวแรกจากสีดำนะฮะโอ้ คุณผู้ชม ปกคอแข็งยิ่งกว่าสะพานพระราม 8นะจ๊ะ นี่ด้านในนะครับตัดเย็บโดยดิบดีนะครับรอบเดียวพอรวบๆเหมือนส่งงานอาจารย์นะจ๊ะตัวที่2โอ้โหขาดรุดรุ่ยโอ้สภาพ หนูที่เนี่ยแทะมานะครับโอ้ตัวที่3สีครีมนะครับเปิดออกมาอย่างกับจีวรพระนะจ๊ะ ตัวที่4นะครับสีน้ำตาลดูดีขึ้นหน่อยนะครับแต่กระดุมสีขาวเพื่อ หลังจากลองใส่นี่แล้วนะครับบอกได้คำเดียวครับคันครับ นะ ตัวถัดมา โปร่งเบาสบายนะครับผมลมพัดก็ขาด ตัวที่3นะครับ เจริญพร ตัวที่4ดูดีขึ้นหน่อยนะจ๊ะดูสบายสุดและสภาพดีสุดแต่คุณผู้ชม เรื่อง ใช้ได้ขาวเย็บงงมากเสื้อสีน้ำตาลเข้มโอ้ย ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะกับคนโง่นะครับเอามาเทียบให้ดูนะจ๊ะ กางเกงที่พลาดไปนะครับ สั่งไปแล้วได้กางเกงอาม่ามา เนื้อเดียวกันเลย โอ้ บาย
Get.